สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องฮักฐาคนปะคำ มื้อนี้พ่อบ้านสิมากางมอง แต่สิถืกบ่ถืกบ่ฮู้ <laughs> อยู่ นี่ ไปเบิ่งคนกางมอง เฮาก็สิมาเล่นน้ำ มื้อนี้มาครบ มาครบครอบครัว ลูกก็มา มื้อนี้มาเยี่ยมพ่อ อู้ น้ำเลิก เอา มันคือเป็นฟอง
ล้าง
ล้างมองติ เดี๋ยวสิลงเล่นน้ำอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะหญ้าหวายขอบสระ หญ้าหวายขอบสระอ่อนเอเล่เขียวปื้อๆ อยู่ นี่ ถ้าเบิ่งกางมองเพิ่นสิกางได้บ่ กางในสระปลา แต่ว่าน้ำมันหลายแฮง วันนี้มาเล่นสวนนะคะ มาเล่นสวนว่าอยากกินต้มปลามากางปลา แต่บ่ฮู้สิได้ปลาบ่ ตะไคร้ก็งามแล้ว เก็บผักอีตู่ไปพร้อม โอ้ หญ้าก็หลาย <coughs> ทุเรียนกับใบแหลเอ็นๆ เลย บ่ฮู้ว่าบักมี่เฮามันใกล้สุกไป ใกล้พออันนี้ไป บักมี่ถวายปีเดียวหรือเปล่าอันนี้ หรืออีหยัง นี่ ต้นน้อยๆ ปลูกบ่ทันได้พอปีเป็นหน่วยเหรอ ขนุนอะไรไม่รู้ชื่อ ไปใส่มอง ไปใส่มองพี่น้อง ไปใส่มองนำกัน ย้อนแสง อุ้ย บักเขือคืนบ่นี่ บักเขือคืนแหม นี่แหม เออ เก็บไปใส่ นี่ เขือคืน เก็บไปใส่ กินกับส้มปลาจ่อม เนี่ย เก็บบักเขือ เอ๊ะ นี่ มะเขือคืน ชีวิตธรรมชาติบ้านๆ ครอบครัว พ่อเพิ่นกำลังสิกางมอง พ่อบ้านเพิ่นถนัดกางมอง อุ้ย บักสีดากินได้บ่ แก่ไป กำลังพอส้มๆ นี่ล่ะนี่ แต่หน่วยบ่ทันได้ใหญ่ ต้นมันน้อย ส้มแล้ว กินได้แล้ว ส้มแล้ว มื้อนี้พ่อบ้านก็มาตัดกล้วยไปสี่เครือพุ้น อุ้ย บักฮุ่งต้นนั่นสุกแล้ว ต้นนั้นพ่อใหญ่พุทธ อยากกินบักฮุ่งสุก หืม สางติ
ต้องสางเทิงโคกก่อน
คือบ่สางก่อนก็ซั่น
มันซัก เดี๋ยวซักเลย
แต่ว่าน้ำหลาย บ่ฮู้ว่าสิถืกบ่ อยากกินบักฮุ่งสุก เดี๋ยวไปเก็บบักฮุ่งสุกก่อน ไปทางนี้ ไปเลาะสาทางนี้ดีกว่า เสียงกินบักฝรั่ง พ่อบ้านก็มาตัดกล้วยไปสี่เครือว่ะ หรือสามเครือนี่ล่ะ ไปขายได้เงิน 500 กล้วยมีแต่เครือใหญ่ๆ มีแต่หวีใหญ่ๆ พู้น สิมาเล่นน้ำนำเด้อพี่น้อง มื้อนี้เอาชูชีพมาพร้อม พามาเล่นน้ำ เสียงกัดบักสีดา พามาเล่นสวนกางมอง เอาปลานิลไปต้ม แต่น้ำมันหลายสิถืกบ่ เห็นบักฮุ่งสุกหน่วยบักใหญ่ เดี๋ยวสิมาเก็บมะละกอสุกนะคะ เก็บบักกอไปกินกัน บักกอสุก อุ้ย ตะไคร้จั่งใด๋มางามแท้ งามแท้งามว่า โอ้ย โอ้ย อุ้ย ฮอยดินเซาะ อึบ พุ้นน่ะ ใหญ่ๆ แท้ เดี๋ยว เอาอีกก่อน นี่ เก็บอีกก่อน เก็บอีกก่อน อึบ โอ้ย มือก็หอบอันนี้ ในป่าทุเรียน มือก็หอบ มือก็หอบมะละกอสุก บักนัดสับปะรดเฮาก็ใกล้ได้กินแล้วเด้ ใกล้สุกแล้ว เอ้า หัวนี่มันเหลืองๆ บ่แม่นมันสุกแล้วบ่ บักนัดน่ะ สุกแล้วนี่ สุกแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยวมาเอาบักนัดอีกก่อน มาตัดบักนัด อึบอึบอึบ สวนบ่ได้ตัดหญ้าหน้าฝนเนาะ มันหญ้าหลาย อึบอึบ กินบักอันฮุ่งสุกบ่ลูก มีมีดบ่อยู่นั่นน่ะ กินบ่บักฮุ่งสุกอย่างหวานเลยนี่ วิริยะ
กิน
เดี๋ยว แม่ก็อยากคือกัน ผุ่นพ่อกำลังกางมองตะป่อง เตี้ย คือบ่ให้ลูกลงไปกะซั่น ชูชีพแม่สิเล่นน้ำ เอ้า ใส่มีดเด้
ไม่รู้
มาเบิ่งบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ พุ้นกะลอนก็มีเด้อลูก เอากะลอนลงไปเล่น มีดอยู่ไสพ่อใหญ่พูด เดี๋ยวไปเอามีดมาผ่ามะละกอก่อน พุทราก็ดอกดกอยู่เด้ อันนี้บักทันสามรส ปีกายนี่ก็ได้กินแล้ว เป็นหน่วยแล้ว อึบ ชูชีพ ชูชีพไว้เล่นน้ำ นี่ เพราะว่าน้ำมันเลิก ท่วมหัวแมคโครพุ้น มีแดดอยู่ ฮ้อน เอาลูก ผ่าดู กระท่อมน้อยคอยนาง เอาผ่าบักกอ ผ่าบักกอ เดี๋ยวสิพาลงเล่นน้ำ ให้ลูกใส่
บ้านซะ
บ่ ผ่าเลย แม่อยากกิน ก็ผ่าให้มันกลางตัวลูก เอาผ่าหัวมันออกก่อน เออ เอาปาดหัวมันออก เออ เออ
มันคมอยู่นี่ล่ะ
เออ คมมันล่ะ แค่นั้นก่อน
เอา
ความแล้ว กินแบบลูกทุ่งนี่ล่ะ มีดบางบ่ได้เอามา อย่าเอาไปหั่นพุ้น เอาหว่านลงไปในพุ้น ให้มันได้เกิด
เอาที่ใส่ นี่ครับคุณลูกค้า ฮะ
นี่ เดี๋ยวสิซิมเบิ่งหวานบ่ หวาน
ไปไป
ใช่ พามาให้แม่อีกเนี่ย กินบักมะละกอสุก กระท่อมบ่ได้มาจักเทื่อหลาย หญ้าขึ้นเบิดละ มื้อนี้เฮาสิมาเล่นน้ำพร้อม บ่เอาหลายยาวติ แม่เอาหม่องกลาง
ๆ นี่แหละแม่เอานี่แหละ
ใส่
นี่ แม่มือนี่
แม่บ่มักหม่องหัวมันเนาะ ใส่ดู กินโชว์
คุณผู้ชมดูครับ เนื้อดี อร่อยมากครับ ครีเอเตอร์หน้าใหม่
แหนเอาโลด
ไม่อยากกินน้ำ
หวาน
หวานอร่อยมากเลยครับท่านผู้ชม ไปลงน้ำแม่ไป
ไป ไปอาบน้ำ